บิดา มารดา แปลว่าอะไร
บิ บิดา บิ บิก็แบ่ง ดาก็ย่อมาจากแมงดาบิแมงดาแบ่ง บิแมงดาแบ่งมารนะตัวร้ายตัวโกงมารตัวร้ายของแมงดาที่อยู่ในทะเล
สรุปคือ
ไม่รู้ครับ
โอ้ มันผ่านมาได้ไงวะ
ไอ้ก้าวช่วยหน่อย
ไม่รู้จริงเหรอเนี่ย
นะ
มันช่วยได้ไหมครับครู
ถอย
เอางี้ ไม่ต้องไปเรียกชื่อเพื่อนเลยนะเจแปนถ้าใครในห้องนี้บอกคำตอบเธอนะครูจะเอาคะแนนทั้งหมดให้นายเจแปน
มันผ่านได้ไงเนี่ย
อ้าวไม่ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว
ครูให้โอกาสเธอนะนายเจแปนนะเอาโทรศัพท์มาด้วยไหม
เอามาครับครู
นับหนึ่งถึงยี่สิบเธอออกไปโทรศัพท์ตรงระเบียงถามคุณพ่อเธอไอ้สองคำนี้แปลว่าอะไรแล้วเข้ามาตอบครู หนึ่ง สอง
ฮัลโหลพ่อจ๋า
ฮัลโหลไอ้มาว่าไง
คือหนูมีเรื่องจะปรึกษาพ่อหน่อยอะจ๊ะ
เอามึงก็รีบถามมาที่พ่อจะทำธุระอื่น
คือครูเป็นสี่เนี่ยให้มาถามพ่อ ว่าคำว่าบิดามารดาเนี่ยมันแปลว่าอะไร
บิดาก็กูนี่แหละ
อ๋อ
มารดาก็แม่มึงไง ไอ้นี่มึงไม่เข้าใจเหรอข้อง่ายๆแค่นี้
โอ้ยจ้ะพ่อขอบคุณนะจ๊ะพ่อจ๋า บิดา มารดาอ๋อ <laughs> ผมรู้แล้วครับครู
นี่ไงคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดแต่ถ้ารู้แล้วครูก็ให้โอกาสอ่ะหอมนะ
ครับครู พร้อมครับครู
อ่า บิดามารดาแปลว่า
บิดา แปลว่า กูนี่แหละ
ฮะ
แล้วมารดา
ก็แม่มึงอะ กูนี่แหละแม่มึงอะ
เออเอางี้เอางี้ครูไม่ให้เธอซ้ำชั้นหรอก ไม่ซ้ำปีเดียวเธอซ้ำไปยาวๆเลยนะ
ทำไมครับกู
บิดาแปลว่า
กูนี่แหละ
มารดาแปลว่า
ก็แม่มึงอะ